ได้ทุกคน สำนักงานประกันสังคมคืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 และผู้ประกันตนเหล่านี้จะได้รับเงินเท่าไหร่ เรามาทำความเข้าใจให้หายข้อสงสัยกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระให้ความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ขออธิบายแบบนี้นะครับสำหรับเกณฑ์เงื่อนไข การขอรับเงินกรณีชราภาพคืน ได้ทุกคน ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 38 และผู้ประกันตนมาตรา 39 เงื่อนไข 2 เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้นที่จะได้รับเงินชราภาพคืนจากสำนักงานประกันสังคม 1. ต้องมีเกณฑ์อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์เท่านั้น 2. ต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตน หรือลาออกจากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 38 มาตรา 39 แล้วเท่านั้น 2 เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แต่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะต้องมีอายุครบ 50 อายุครบ 65 ปีเป็นต้นไป ซึ่งผู้ประกันตน 33 38 39 40 จะได้รับเงินกี่บาท เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับการส่งเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 38 มาตรา 39 จะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จ หรือเงินบำนาญชราภาพ ก็ขึ้นอยู่กับงวดเงินสมทบ ในกรณีที่ส่งเงินสมทบน้อยกว่า 180 เดือน หรือน้อยกว่า 180 งวด จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนทุกคน เมื่อมีอายุครบ 55 ปี และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะต้องส่งทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 เท่านั้น ถึงจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จคืนเท่านั้น แต่หากผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 38 มาตรา 39 ส่งเงินสมทบเกิน 180 งวดขึ้นไป จะได้รับเงินเป็นเงินบำนาญ เงินบำนาญก็ขึ้นอยู่กับจำนวนงวดเงินสมทบที่ส่ง และเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือน สุดท้าย ย้อนหลัง 5 ปี จะได้มากเท่าไหร่ จะได้น้อยเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับงวดเงินสมทบที่ส่งเกิน 180 งวด และก็ฐานเงินเดือนย้อนหลัง 5 ปี เงินบำนาญชราภาพจะไม่ได้รับเท่ากันทุกๆคน ขึ้นอยู่กับจำนวนงวดเงินสมทบและ นะครับเงินเดือนเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปี ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะไม่มีเงินบำนาญชราภาพ ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้รับเป็นเงินก้อนบำเหน็จเท่านั้น แต่ผู้ประกันตนทุกมาตรา มาตรา 33 38 39 และมาตรา 40 จะได้รับเงินกรณีชราภาพคืนทุกท่านทุกคน ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ